คลิปนี้นะครับ เรามีเวฟ 125i ตัวนี้ปีอะไรนะ ประมาณ 5 ปีก็ประมาณปี 20 เนาะนะครับ คันนี้มีปัญหาก็คือว่า น้ำเข้าถังน้ำมัน นะ แต่เอ๊ะ น้ำเข้าถังน้ำมันได้ยังไง ในเมื่อฝาถังน้ำมันก็ปิดสนิทนะครับ ปั๊มหัวฉีดใช่ไหมมันก็มีโอลิงมีน็อตขันนะครับ มันก็ไม่น่าจะเข้าได้ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าสาเหตุมันคืออะไรนะครับ เป็นไปได้ไหม น้ำเข้าเพราะว่ารถจอดตากฝน ฝนตกหนักมากๆ แล้วก็จอดไว้หลายวันใช่ไหมครับ โดยที่เราไม่ได้ขยับรถไปไหน น้ำมันก็เลยแบบว่าขังอยู่ตรงถังน้ำมันก็เริ่มซึมเข้าไปได้นะครับ อันนี้แค่วิเคราะห์นะครับ แต่ถ้าน้ำเข้าถังน้ำมันนะครับ มันจะเกิดผลเสียยังไงมาเดี๋ยวมายกถังน้ำมันดูกันเลย เนี่ยผมถอด ปั๊มติ๊กออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมไอ้ปั๊มติ๊กหรือปั๊มหัวฉีดนะเขาเรียกกันติดปากว่าปั๊มติ๊กหรือปั๊มหัวฉีดมันจะมีโอลิงใช่ไหมครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เพื่อกันน้ำเข้านะครับ แล้วก็มีน็อตขันยึดประกบเรียบร้อย มันก็ไม่น่าจะเข้าได้นะ เพราะว่าสภาพถังน้ำมันมันก็ยังดูใหม่นะครับอันนี้ฝาถังน้ำมันมันก็มียางรองฝาถังนะครับ น้ำก็เข้าไม่ได้นะ ถามว่ามันก็คงไม่มีอะไร 100% หรอกเนาะนะครับ ถ้าตาม ที่เราเข้าใจเนาะถ้าเกิดมันขังจริงๆมันก็น่าจะมีซึมเข้าไปได้แหละนะ คงไม่มีอะไร 100% นะครับ ทีนี้ เวลาน้ำเข้าถังน้ำมัน อันเนี้ยผมล้างออกแล้วนะดูด ล้างเรียบร้อยล้างน้ำล้างคราบไอ้น้ำมันเก่าออกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทีเนี้ย ผลเสียที่มันตามมาก็คืออะไรนะเนี่ย ถังน้ำมันนะครับ มันก็เป็นสนิมใช่ไหม เนี่ยเราจะมองเห็นว่า ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะข้างในจะเป็นสนิมนะครับเนี่ยแต่มันยังไม่เยอะมากนะ ก็มีระดับหนึ่งอะนะ เทียบเลยในถังน้ำมัน เพราะว่าถังน้ำมันเป็นเหล็กใช่ไหมโดนน้ำก็ขึ้นสนิมนะครับ ถามว่าเราจะล้างออกได้ 100% เลยไหมก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวทีนี้เวลามันขึ้นสนิมแล้ว มันก็มีโอกาส เกิดสนิมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็ได้ทำการล้างแค่ ระดับหนึ่งเนาะพอใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะให้ดีก็ต้องเปลี่ยนถังน้ำมันใหม่นะครับ ก็ ไม่ถูกเท่าไหร่เนาะ <laughs> สำหรับถังน้ำมันนะครับ ฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่ ก็มีโอกาสเกิดปัญหาเช่นนี้ได้นะครับฉะนั้นเราควรหลีกเลี่ยง การจอดตากฝนนะบางทีเราก็ไม่รู้ฝนตกหนักตกมากตกน้อยนะครับนะหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยนะครับ